จิตใจเป็น
ไส้อ่อนขมค่ะพี่น้อง มากับแจ่วขมๆเด้อค่ะ นี่ ฝาเขียว บออัน พุ่น แจ่วโอ้นั่น ไส้อ่อนขมค่ะพี่น้อง แฮ่งมากินกับแจ่วขมๆบาดนี้แซ่บเข้ากันปานหยัง มากับผักหลากหลายคือเก่าค่ะ
เป็นแนวใดรสชาติ ขมอำลำจักหน่อยอยู่บ่
อืม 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 แซ่บ แซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง
มันจะมีความขมในตัวมันบ่
ขมแต่ว่าบ่ได้ขมแรง
แม่น
แซ่บ
มันจะมันจะต่างกับไส้ไส้เขาเอิ้นหยังไส้อ่อน
อืม
ธรรมดาตัวนั้นตัวนั้นจะโลละร้อยกว่าบาทมั้งตัวไส้อ่อนน่ะตัวนั้นมันจะขมหน่อยขมนิดเดียวแต่ตัวนี้มีอำลำอำลำแม่นบ่ลวกกับแจ่วขมนี่โอ้ยสุดยอด
อืม
นั่งเบิ่งแม่น้องนุกกี้กินครับ <laughs> ให้เพิ่นจัดก่อนเลยเอาเลยคำใหญ่ๆ
แต่ว่าถ้าผู้ใดบ่มักขมแรงก็แจ่วก็บ่ต้องใส่ดีก็ได้เนาะ
แม่น
เพราะเพิ่นขมจากไส้อยู่แล้ว อืม
อยากขมกว่านี้ก็กัดมะระใส่
อืม
ใส่เลยแฮ่งแซ่บโอ้
ที่เคยกินน่ะคือจั่งขมกว่านี้เดะ
นี่ตัวนี้ขม
บ่
แม่นตัดลองเบิ่งติล่ะ
อืม
อืมน้ำลายแตก
<coughs> รอก่อน รอก่อน
เพิ่นยำเป็นตาแซ่บตาแซ่บครับพี่น้องฟังเสียงยำเพิ่นลึดดังเอื้อกบัดหนึ่ง <laughs> ซดเอาเลยใส่ช้อนแฮ่งแซ่บโอ้ขวยหมด
อืม ไผบ่ทันเคยลองไปลองเด้อค่ะพี่น้องสิติดใจ
อันนี้บ่แพงเดะนี่ แต่ว่าถ้าเป็นไส้อ่อนน่ะ มันร้อยกว่าบาท โลหนึ่ง ร้อยเท่าใดวะ ร้อยหกสิบเจ็ดสิบ อันนี้แค่จักบาทเองนี่
อืม อืม
อืม
ขอซะ
เออเออหมด มะระใส่โอ้ยขมอำลำใส่กัน
อืม คักค่ะ เอาล่ะค่ะ
รับผิดชอบมันเบิด เหลืออยู่เด้อนั่น
บ่ตัวนี้ บ่ตัวนี้เอาไว้นี่ละ ซิมเบิ่งตัวนี้ จักหน่อย ใส่ปลายมัน
บ่มีปลายดอกตัดโลด อืม
ลองซิมเบิ่ง คันว่าตัวนี้ขมคัก
ขมอำลำแซ่บ
ขมกลัวอยู่ น้อยหนึ่ง
สำหรับผู้มักขมเนาะ
อืม
แซ่บ
อืม
เอาคือบ่เอามันเบิดเอาไว้เฮ็ดหยังล่ะนี่บักหลายหนึ่ง
เอาไว้ให้บ่าวเชนค่ะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยว
<laughs> ยืนท่าน้ำลายเหยโยดๆแล้วนี่
น้ำลายเพิ่นไหลล่ะค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวให้บ่าวเชนเพิ่นมาจัดการเด้อค่ะ เพ็กก็กินซ้ำนี่ล่ะ เดี๋ยวบ่าวเชนเพิ่นสิว่าโอ้ยบ่จงไว้ให้ ก็เลยจงไว้ให้เพิ่นซะค่ะ อืม
<laughs>
มายืนท่ากลืนน้ำลายเอือกๆอยู่ค่ะพี่น้อง
โบ้ย เออ
ค่ะสำหรับคลิปนี้เพ็กก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกินเที่ยวกับเรา by เพ็กให้นำแน่เด้อค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ไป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 น้ำลายเหยแล้ว
เอาไป ส่งใหม่ต่อค่ะ
<laughs>